สวัสดีครับพี่น้องพ่อกับเฮาคือเก่าครับผมเลาะเล่นกินมาตรฐานครับพี่น้องมื้อนี้สร้างอ้อยบานนี่ บังแรกแหกมานประจำปีแมันบ่สร้าง
แม่นครับบังแรก
ซี่สากอยู่บ่บัง
โอ้ยบ่ได้ครับสี่ครับ
ความคาดหวังเป็นจังไดเพิ่นสาว่าบ่น่าลัดวงจรดอกเพิ่นว่าเป็นตลาดวงจรมองไฟครับมัน
มั่นใจว่าจะบ่ลัดดอกเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดละเอียดแฮงมื้อนี้
บอกเวิ้นมือว่าสร้างว่าเฮ็ด
แต่เช้าแม่นแต่เช้า คือว่าพิถีพิถันรอบไอ้บั้งที่แรก
บ่น่าลัดวงจร
บ่น่าจะลัด
บังเปิดห้องนี่ครับนี่
แม่น เปิด ไอ้ นั่นเลย เป็นบั้งที่แรก
เดี๋ยวไปลุ้นไปชมเนาะพญาสาเนาะ
แม่น
นี่นะครับพญาสาลัดวงจรนะครับนี่
เดี๋ยว สักครู่ก็ได้ ไปชมแล้ว
นั่น
ผลงานว่า จะ
มาทานบ่
มาตรฐานบ่ถ้าบ่มาตรฐานก็พัฒนาต่อไปอีกนะ
แสดงว่าลัดวงจร
ก็ ธรรมดามันม่วนมื้อนี้มันต้องมีการอันผิดพลาดแน่ ไปช็อตอยู่ทางนึกข้างบนหุ่นก็ได้จังซี่นะ บ่แน่นอน ต้องพัฒนาไปเรื่อย
ขอบคุณยายสานะครับนี่เพิ่นมาบอกวิธีการลัดวงจรนะครับ เก็บน้องห้อยกระห้ำยาอย่างเดียว
หมูในบังบ่จักเนาะป้าเนาะ
นี่ครับเป็นตะไลไม้ไผ่ขนาด40เซนนะครับพี่น้องกงฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ อัดบังแรงนะครับร่องหู้ร่องมือนะครับนี่ เป็นบั้งไฟชุดออกพรรษานะครับเตรียมตัวนะครับ โอ้ขึ้นลายสลิงงามอยู่ตัวนี่เพิ่น ตั้งใจเต็มที่แมันบ่บัง
ครับผม
ว้าว บ่มีดุดบ่มีลัดวงจร
ขึ้นยังได้ต่อสังกะสีสามเทื่อ
สัง
ฮะเป็นไง
ขอบอกนะครับบ้างนี้
เป็นไงครับทางผุนไหม
ต่อสังกะสีสองเทื่อยังแล้วบังนี่ครับมันหลุดเบิด
บ่
ต่อสังกะสีสองเทื่อยังแล้วบังนี่ครับ มัน
บ่
หลุดเบิด
โอ้กินทั้งกะซีขนาด
กินขนาดบังไฟยังกินสังกะสีมัน
ขอบอกว่าสังกะสีต่อครับตอนนี้
เนี่ยมีตำหนิอีกล่ะ
มันต้องเป็นสูตรมันอยู่
เป็นยังไงครับมีตำหนิบ่
สูตรมันอยู่หันสูตรมันอยู่หัน
เอา
ของเพิ่นแล้วหัน
พร้อมทำการแสดงพี่น้องไฟตะไลไม้ไผ่40
ถ้าตำนี้ก็แม่นโลดละ
เส้นนะครับ เทียมน้องง้อย เราดูเราชม
นี่ลี่อย่างเดียว
เอานะครับบังไฟบางนี่เป็นตะไลไม้ไผ่ขนาด40 เส้นกงฟิวเจอร์บอร์ดเปิดบล็อกนะครับพี่น้องล่องมือล่องเกียร์ล่องหูล่องสร้างนะครับนี่ เอา เฮ็ดเองกับมือนะครับมีแต่อัดนะครับตัวนั้นครูบาอาจารย์เพิ่นเฮ็ดให้นะครับเอา แง่เบิ่งว่าเป็นตะซูเสตาเลยเว้ย ยอดของการเดินทาง เกี่ยวดีองศาดีโอ้ยควรผม โอ้เกี่ยวดีองศาดีสปีด70 80ตดเป็นตดพี่น้องเอ้ยเรียบร้อยดี
สวยบนไหนลงกับขาลง
เอาปั่นบ่โอ้ควรกบจังน้อยพี่น้อง ปั่นละเด้นั่น อ่อนทวงอ่อนทวง ทวงก็เบิดพอดีครับว่างั้นนี่ โอ้เบาดีเด้
ตูด
นี่ครับเบาวับเบาวับเบาวับ ของไฟยังครับเดี๋ยวของไฟยังนี่
โอ้ยไฟหานะครับเนี่ย
ข้างบ่าวอาม
คือกันครับคือกัน
เสือลายกับลึงครับนี่ จักจังหวะนี่จังหวะเดียวบ่ มาหอดบลีลาครับพี่น้องดึงเลย จังหวะเดียวทอ สี่หุ่นบ่
ขายยังวะ
สี่ พ่อ มือคู่เบิดแล้วอยู่กระดาษที่สู จังหวะเดียวสี่หุ่นพี่น้องสี่หุ่นติด ติด ห่วย ปะโท สี่หุ่นพี่น้องสี่หุ่นเอาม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 า เป็นไงครับความมั่นใจสู่บ้าอามได้บ่
โอ้ยรอบสองแล้วครับแข่งกันเนี่ย
รอบสองล่ะ
เดี๋ยวแรกผมแพ้ผมแหละ
รอเล่นกินทั้งกะมานะครับตอนค่ำนะครับ มาหอดบอลำไรครับดึกอย่างเดียว ตัวนี้ห้องบาวบ๊อบนะครับนี่
นี่เนี่ย
ห่วยห่วยนี่ โอ้ยเจ้าของมองไฟวันนี้เนี่ย โอ้ยเกือบวิ่งเอาชีวิตบรอดตัวนี้
เกือบได้แล้วด้วย
โว้
ยังดิบตัวนี่บานนี่ ยังแจ๋งตัวนี่บานนี่
โอ้มาทานแห้งพี่น้อง ท่าเดียว ท่าเดียวกินแล้วเว้ยนี่
กินแล้วเนาะรอบสองกินเลย
<laughs> ฝากยังถึงบ่าวอามอยู่ครับ
โอ้ยฝากให้ไปแก้ตัวนะครับเดี๋ยวบืนจะแข่งกันอีกอยู่ ไปเพิ่นไปแก้ตัวสู้
เดี๋ยวมื้ออื่นผมเอาสเต็ปใหม่มามื้ออื่นนี่
<laughs> สเต็ปใหม่บ่เขา โอ้ จังหวะใดครับ โอ้สามหุ่นเลยพี่น้องกัน
ได้อยู่สูบตก
เดี๋ยวที่ถือท่อไว้ให้เรียนนี่ดอก
สองสองสอง
สองจังหวะบ่เดี๋ยวพี่เทียบเบิ่งก่อนนะ สองจังหวะพี่น้องบาทนี่ <laughs> อธิบายนะครับสองจังหวะเฮ็ดจังไงครับพี่เทพมาแล้ว <laughs> เจ้าเฮ็ดบ้านเราบ่สองจังหวะ
ย่างอยู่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 
สองวะพี่สองวะ
นี่สองจังหวะ
สองวะสองวะ
เอานับช่วยกันนับช่วยกัน หนึ่ง สอง เห็นไหมครับ
เอาท่า
ขอท่าเป็นไงครับผมขันคืนแนวนี่
ก็ได้อยู่ครับแต่ว่ามันหันไปหัวมองสังกะสีสอด
เป็นยังไงมันคือสอดจักรสี
หูยมันก็สิว่าคักๆแล้วก็มัน
คนหลาย
กดหลาย
โอ้นี่นะครับพี่น้อง มีตำนี้เดี๋ยวแก้ไขปรับปรุงใหม่นะครับแต่ว่าก็ถือว่าการเดินทางก็โอเคนะครับขึ้นได้ของเพิ่นอยู่นะครับ งานเร่งอยู่บ่งานเร่งอยู่บ่ไหม
ก็เรื่อยๆครับ
ว้าว <laughs> โอเคนะครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเลาะเล่นกินนะครับพี่น้องก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับผลโอ้ยยังยั่งอยู่ควรครับในเบื้องโดนแท่งไฟสร้างคอยผลควรยังยั่งอยู่ เลาะเล่นกินขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสื่อสารประเพณีอีสานบ้านเฮาไว้นะครับพี่น้องการเฮ็ดบั้งไฟตะไลนะครับใกล้จะออกพรรษาแล้วนะครับการละเล่นก็ให้จุดอยู่ในความระมัดระวังนะครับทง กว้างที่โล่งนะครับอย่าประมาทนะครับ เอาพอกันคลิปหน้าครับผมวันนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้นะครับตะไลไม้ไผ่นะครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับมาตรฐาน